โอ้ช่างบ๋อเพลารอยครับอันนี้เป็นดีแม็กสองพันยี่สิบเครื่องสามตัน เพลารอยตัดต่อเปลือกท้ายเดิมครับแต่ใช้เบรกเดิมของรถเธอ หัวยาวน็อตใหญ่เบรกเดิม เอ บี เอส เดิม เขาคางสามสิบสองนิ้ว ขาขอบสิบห้ากว้างแปดนิ้ว เอาข้างมาจัดต่อครับ อันนี้ลูกค้าใส่แนบเองแล้ว ขอบสิบห้าตั้งหน้าตามลูกค้าสั่งมุดไปเลย นี่แนบลูกค้าใส่มาเองครับชุดบนสามแผ่น นี่แหนบกระดานสี่แผ่นของกาวอีกสองแผ่นเป็นหก หัวยาวน็อตใหญ่เบรกเดิม เอ บี เอส เดิม มันจับสายน้ำมันเบรกกับเบรกของเดิมครับนี่ครับแปดเบรกแล้วก็สาย เอ บี เอส เหมือนเดิม เสื้อเผาดำเรียบร้อยเพื่อความแข็งแรงหัวยาวน็อตใหญ่ อันนี้ทำที่แขวนยางอะไรเผารอยให้ลูกค้าไปด้วย
เดี๋ยวยกเพลา ดีเบรกก่อนก็ได้ เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวไปบอก
โย่ล้อหุบ เสร็จเรียบร้อย ลองพี่ไปลอง